สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 10 มีนาคมนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นด้วยการนมัสการพระเจ้าของเราก่อนนะครับ พี่น้องรู้ไหมว่าพระเจ้าของเราเนี่ยมีพระลักษณะแบบไหน ไหนมีใครอยากตอบไหมครับว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแบบไหนครับ พระเจ้าแสนดี อะไรนะครับ พระเจ้าแสนดีโอเค ในพระคัมภีร์อพยพครับตอนที่โมเสสเจอกับพระเจ้าบนภูเขาที่พระเจ้าเสด็จมาหาโมเสสเนี่ย อพยพข้อที่34บทที่34ข้อ6เนี่ย เดี๋ยวผมจะอ่านพระคัมภีร์ให้ฟังนะครับ แล้วพระยาเวห์เสด็จผ่านไปข้างหน้าท่านตรัสว่าพระยาเวห์พระยาเวห์เป็นพระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยพระกรุณาและพระคุณ พระองค์กริ้วช้าทรงบริบูรณ์ด้วยความรักมั่นคงและความสัตย์จริง พระเจ้าของเรา มีหลายพระลักษณะพระเจ้าของเราทรงกริ้วช้าพระเจ้าของเราเต็มไปด้วยพระกรุณาและพระเมตตาวันนี้ผมจะชวนทุกคน เริ่มต้นนมัสการพระเจ้าเนี่ยด้วยการร้องเพลงถึงพระเมตตาของพระเจ้าของเรานะฮะดังนั้นเดี๋ยวขอเชิญทุกคนยืนขึ้นด้วยกันดีกว่าแล้วเราก็ มาร้องถึงพระเมตตาของพระเจ้าของเราด้วยกัน พระเมตตาของพระเจ้า ทำให้เราชื่นใจพระเมตตาของพระเจ้าทำให้เรายินดี เมตตาหลั่งมารินหลั่งมาพาให้ชื่นบานเมตตาหลั่งมามาดุจฝนชื่นใจ เมตตาหลั่งมาพาพระพรลงมาสู่ทุกคน เมตตาหลั่งมา เมตตาหลั่งมารินหลั่งมาพาให้ชื่นบานเมตตาหลั่งมามาดุจฝนชื่นใจ เมตตาหลั่งมาพาพระพรลงมาสู่ทุกคน เฮโฮ เฮโฮเรามารับพระเมตตาเฮโฮเรามารับพระคุณเฮโฮเรามาร้องรำจนนิรันดร์เฮโฮอีกรอบหนึ่ง เฮโฮเรามารับพระเมตตาเฮ โฮเรามารับพระคุณเฮโฮเรามาร้องรำจนนิรันดร์ เมตตาหลั่งมารินหลั่งมาพาให้ชื่นบานเมตตาหลั่งมามาดุจฝนชื่นใจ เมตตาหลังมาพาพระพรลงมาสู่ทุกคนเมตตาหลังมา เมตตาหลังมารินหลังมาพาให้ชื่นบานเมตตาหลังมามาดุจฝนชื่นใจ เมตตาหลังมาพาพระพรลงมาสู่ทุกคนให้เราร้องเต็มเสียงด้วยกันว่าเฮโฮ เฮโฮเรามารับพระเมตตาเฮโฮเรามารับพระคุณเฮโฮเรามาร้องรำจนนิรันดร์เฮโฮอีกรอบหนึ่ง พร้อมนะครับ เฮโฮเรามารับพระเมตตาเฮโฮเรามารับพระคุณเฮโฮเรามาร้องรำจนนิรันดร์เฮโฮอีกรอบหนึ่ง เฮโฮเรามารับพระเมตตาเฮโฮเรามารับพระคุณ เฮโฮเรามาร้องรำจนนิรันดร์ เมตตาหลังมารินหลังมาพาให้ชื่นบานเมตตาหลังมามาดุจฝนชื่นใจเมตตาหลังมาพาพระพรลงมาสู่ทุกคน เมตตาหลังมา เมตตาหลังมารินหลังมาพาให้ชื่นบานเมตตาหลังมามาดุจฝนชื่นใจเมตตาหลังมาพาพระพรลงมาสู่ทุกคน ให้เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้า พี่น้องรู้ไหมครับว่า พระเจ้าเมตตากับกรุณาต่อชีวิตเราขนาดไหน พระเจ้าประทานพระบุตรของพระองค์ซึ่งคือพระเยซูมาไถ่บาปให้เรา แล้วก็วันนี้เนี่ย เราจะร้องสรรเสริญแล้วก็ขอบคุณพระเยซูที่ เรากลายเป็นคนใหม่ เนื่องจากพระองค์ได้ตายเพื่อเราและพระองค์ได้ชำระ เราด้วยพระโลหิตของพระองค์ เพลงนี้บอกว่าจิตวิญญาณของท่านพระเยซูล้างแล้วหรือ จิตวิญญาณของท่านพระเยซูล้างแล้วหรือคือได้ล้างด้วยโลหิตพระเยซู ท่านวางใจในองค์พระเยซูหรือคือได้ล้างด้วยโลหิตพระเยซูพระเยซูมีอำนาจพระเยซู มีอำนาจล้างความบาปออกจากใจให้สะอาดจิตวิญญาณท่านขาวสะอาดเหมือนสำลีหรือท่านได้ล้างในโลหิตนั้นหรือเปล่า ให้เราปรบมือด้วยกัน ท่านเดินเคียงข้างพระเยซูทุกวันแล้วหรือคือได้ล้างด้วยโลหิตพระเยซู ท่านสนิทกับพระเยซูทุกเวลาหรือคือได้ล้างด้วยโลหิตพระเยซูพระเยซูมีอำนาจ มีอำนาจล้างความบาปออกจากใจให้สะอาดจิตวิญญาณท่านขาวสะอาดเหมือนสำลีหรือท่านได้ล้างในโลหิตนั้นหรือเปล่า ใจท่านบริสุทธิ์เมื่อพระองค์กลับมาหรือคือได้ล้างด้วยโลหิตพระเยซู จิตวิญญาณท่านพร้อมเข้าไปสวรรค์แล้วหรือคือได้ล้างด้วยโลหิตพระเยซู พระเยซู มีอำนาจล้างความบาปออกจากใจให้สะอาดจิตวิญญาณท่านขาวสะอาดเหมือนสำลีหรือท่านได้ล้างในโลหิตนั้นหรือเปล่าพระเยซู พระเยซู มีอำนาจล้างความบาปออกจากใจให้สะอาดจิตวิญญาณท่านขาวสะอาดเหมือนสำลีหรือคือได้ล้างในโลหิตนั้นหรือเปล่า เราจะร้องถึงพระโลหิตของพระองค์ต่อ ท่านอยากจะพ้นจากความบาปของท่านหรือเชื่อฤทธิ์พระโลหิตฤทธิ์พระโลหิตท่านอยากมีชัยเหนือความชั่วร้ายนั้นหรือจงเชื่อฤทธิ์โลหิตพระเยซูท่านอยากจะพ้น ท่านอยากจะพ้นจากความบาปของท่านหรือเชื่อฤทธิ์พระโลหิตฤทธิ์พระโลหิตท่านอยากมีชัยเหนือความชั่วร้ายนั้นหรือจงเชื่อฤทธิ์โลหิตพระเยซู ฤทธิ์อำนาจมีในโลหิตพระคริสต์อัศจรรย์ ฤทธิ์อนันต์ ฤทธิ์อำนาจมี ในโลหิตพระคริสต์อัศจรรย์มีฤทธิ์ล้างบาปนั้น ท่านอยากจะพ้นจากความบาปกิเลสหรือ ท่านอยากจะพ้นจากความบาปกิเลสหรือเชื่อฤทธิ์พระโลหิตฤทธิ์พระโลหิตจงสารภาพความผิดบาปต่อพระเจ้าจงเชื่อฤทธิ์โลหิตพระเยซูท่านอยากจะพ้น ท่านอยากจะพ้นจากความบาปกิเลสหรือเชื่อฤทธิ์พระโลหิตฤทธิ์พระโลหิตจงสารภาพความผิดบาปต่อพระเจ้าจงเชื่อฤทธิ์โลหิตพระเยซูฤทธิ์อำนาจ ฤทธิ์อำนาจมีในโลหิตพระคริสต์อัศจรรย์ ฤทธิ์อนันต์ ฤทธิ์อำนาจมีในโลหิตพระคริสต์อัศจรรย์มีฤทธิ์ล้างบาปนั้น ท่านอยากจะร้องเพลงสดุดีทุกวันหรือ ท่านอยากจะร้องเพลงสดุดีวันหรือเชื่อฤทธิ์พระโลหิตฤทธิ์พระโลหิตอยากปฏิบัติพระเยซูทุกวันหรือจงเชื่อฤทธิ์โลหิตพระเยซูท่านอยากร้อง ท่านอยากร้องเพลงสดุดีทุกวันหรือเชื่อฤทธิ์พระโลหิต ฤทธิ์พระโลหิตอยากปฏิบัติพระเยซูทุกวันหรือจงเชื่อฤทธิ์โลหิตพระเยซูฤทธิ์อำนาจ ฤทธิ์อำนาจมี ในโลหิตพระคริสต์อัศจรรย์ ฤทธิ์อนันต์ ฤทธิ์อำนาจมีในโลหิตพระคริสต์อัศจรรย์มีฤทธิ์ล้างบาปนั้นฤทธิ์อำนาจ ฤทธิ์อำนาจมี ในโลหิตพระคริสต์อัศจรรย์ ฤทธิ์อนันต์ ฤทธิ์อำนาจมี ในโลหิตพระคริสต์อัศจรรย์ มีฤทธิ์ล้างบาปนั้น ให้เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าของเราฮาเลลูยา ขอเชิญที่ประชุมนั่งครับ พูดถึงการที่พระเจ้าไถ่เราขึ้นมาผม เพิ่งอ่านบทความหนึ่งแล้วก็ อยากจะมาแบ่งปันให้ ที่ประชุมได้ฟังกันครับ บทความนี้พูดถึงการไถ่บาปของพระเจ้าว่า ความสัมพันธ์ของเรากับพระเยซูเนี่ยมีภาพยังไงเขาบอกไว้ว่า แต่ก่อนเนี่ยเราตัวเราเนี่ยเหมือนเสื้อผ้าที่สกปรก ความสกปรกเต็มเลยเพราะว่าเรามีความบาปอยู่แล้วก็พระเยซูเนี่ยก็เป็นเหมือนน้ำที่มาชำระ เสื้อผ้าที่สกปรกนั้น คราวนี้เมื่อน้ำมาชำระเสื้อผ้าที่สกปรกนั้นเนี่ยก็ทำให้น้ำนั้นจากน้ำที่สะอาดนะกลายเป็นน้ำที่สกปรกนั่นคือภาพของการที่ พระเยซูรับบาปของเราไป เวลานี้ผมเลย อยากเชิญชวนทุกคนร้องเพลงเพลงนี้ครับชื่อเพลงว่าที่กางเขน ในพระคัมภีร์2โครินธ์บทที่5ข้อที่21ได้บอกว่า พระเจ้าทรงทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปให้บาปเพราะเห็นแก่เรา เพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์ พระโลหิตของพระเยซูไหล พระองค์ทนทุกข์อับอาย จนใน ที่สุดพระองค์ต้องตายก็เพื่อล้างบาปของข้าพระเยซูถูกตรึง พระเยซูถูกตรึงที่กางเขนรับบาปรับเวรแทนข้า พระองค์สำแดงความรักเมตตา ความรักใด ไม่เปรียบปานที่กางเขน ที่กางเขนที่กางเขนข้าแลเห็นความสว่างและความหนักใจอันใหญ่ยิ่งได้หลุดหาย เพราะข้าดูกางเขนจึงแลเห็นกระจ่างเดี๋ยวนี้ข้าจึงมีความสุขสบายที่กางเขนอีกรอบหนึ่ง ที่กางเขนที่กางเขนข้าแลเห็นความสว่างและความรักใจอันใหญ่ยิ่งได้หลุดหาย เมื่อข้าดูกางเขนจึงแลเห็นกระจ่างเดี๋ยวนี้ข้าจึงมีความสุขสบาย พระองค์ทนทุกข์มากมายเหลือคิดพระองค์ทนทุกข์มากมายเหลือคิดตัวข้าเป็นหนี้พระคริสต์ ข้าขอถวายร่างกายและจิตไว้ใต้พระบาทพระคริสต์ที่กางเขน ที่กางเขนที่กางเขนข้าและเห็นความสว่างและภาระใจอันใหญ่ยิ่งได้หลุดหาย เพราะข้าดูกางเขนจึงและเห็นกระจ่างเดี๋ยวนี้ข้าจึงมีความสุขสบาย ที่กางเขนที่กางเขนข้าและเห็นความสว่างและภาระใจอันใหญ่ยิ่งได้หลุดหาย เพราะข้าดูกางเขนจึงและเห็นกระจ่างเดี๋ยวนี้ข้าจึงมีความสุขสบายเวลานี้ผมขอเชิญทุกคนได้ขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน ได้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับกางเขนที่พระเจ้าให้เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับ พระโลหิตของพระเยซูที่ได้ชำระเรา พระโลหิตของพระเยซูได้ทำให้เราพ้นจากบาปได้ชำระบาปเราแล้วก็ได้เปลี่ยนเราเป็นคนใหม่พระเยซู ได้หลั่งพระโลหิตเพื่อ รักษาจิตใจที่แตกสลายของเราพระเยซูได้หลั่งพระโลหิตเพื่อที่จะ รักษาความทุกข์ใจของเรารักษาความเจ็บไข้ของเรา แล้วก็เวลานี้ผมขอเชิญชวนพี่น้องที่ ถ้าเกิดเรามีความทุกข์ใจอยู่ไม่ว่าจะเป็น ความทุกข์กายหรือความทุกข์ใจให้เราได้อธิษฐานแล้วก็มอบไว้กับพระองค์ ขอพระเจ้าได้เอาความบาปความทุกข์ใจ โรคภัยเจ็บป่วยของเราไปตรึงไว้กับกางเขนของพระเยซู ให้เรามอบสิ่งนี้ให้กับพระเจ้าด้วยกัน ในเอเฟซัสบทที่2ข้อ8ถึง9ได้บอกไว้ว่าเพราะว่าท่านทั้งหลายได้รับความรอดแล้วโดยพระคุณทางความเชื่อ ความรอดนี้ไม่ได้มาจากตัวท่าน แต่เป็นของประทานมาจากพระเจ้า ไม่ใช่มาจากการกระทำเพื่อไม่ให้ใครอวดได้ ขอเชิญทุกคนยืนขึ้นครับเดี๋ยวเราจะร้องเพลงนี้อีกทีด้วยกัน ที่กางเขน ที่กางเขนที่กางเขนข้าและเห็นความสว่างและภาระใจอันใหญ่ยิ่งได้หลุดหาย พอข้าดูกางเขนจึงแลเห็นกระจ่างเดี๋ยวนี้ข้าจึงมีความสุขสบายที่กางเขน ที่กางเขนที่กางเขนข้าแลเห็นความสว่างและภาระใจอันใหญ่ยิ่งได้หลุดหาย เมื่อข้าดูกางเขนจึงแลเห็นกระจ่างเดี๋ยวนี้ข้าจึงมีความสุขสบายเพราะข้าดูกางเขน เพราะข้าดูกางเขนจึงแลเห็นกระจ่างเดี๋ยวนี้ข้าจึงมีความสุขสบาย ครั้นเรียกชื่อที่เมืองเกษมสุขครั้นเรียกชื่อ ที่เมืองเกษมสุข ครั้นเรียกชื่อ ที่เมืองเกษมสุข ครั้นเรียกชื่อเบื้องบนชื่อข้าก็อยู่ที่นั่นครั้นเรียกชื่ออีกรอบหนึ่ง ครั้นเรียกชื่อ ที่เมืองเกษมสุขครั้นเรียกชื่อ ที่เมืองเกษมสุขครั้นเรียกชื่อ ที่เมืองเกษมสุข ครั้นเรียกชื่อเบื้องบนชื่อข้าก็อยู่ที่นั่น ครั้นเรียกชื่อ ที่เมืองเกษมสุขครั้นเรียกชื่อ ที่เมืองเกษม ครั้นเรียกชื่อ ที่เมืองเกษมสุข ครั้นเรียกชื่อเบื้องบนชื่อข้าก็อยู่ที่นั่น ให้เราปรบมือด้วยกัน เพลงนี้บอกว่าเมื่อ พระเจ้าเรียกชื่อบนเมืองสวรรค์แล้วชื่อของเราก็อยู่ที่นั่นเพราะว่าเราได้รับความรอดให้เราร้องด้วยกัน ครั้นเมื่อเป่าแต่ของพระเจ้าเวลาของโลกก็ถึงสิ้นสุดและพระเยซูกลับมารับเราไปสวรรค์ สานุศิษย์ที่รอชีวิตในโลกพระเจ้าก็รับเป็นบุตรครั้นตัวชื่อเบื้องบนชื่อข้าก็อยู่ที่นั่นครั้นเรียกชื่อ ครั้นเรียกชื่อที่เมืองเกษมสุขครั้นเรียกชื่อ ที่เมืองเกษมสุขครั้นเรียกชื่อ ที่เมืองเกษมสุข ครั้นเรียกชื่อเบื้องบนชื่อข้าก็อยู่ที่นั่น เวลานั้นศิษย์ของพระองค์ผู้ตายไปแล้วจะคืนชีวี เวลานั้นศิษย์ของพระองค์ผู้ตายไปแล้วจะคืนชีวีและจะเข้าในรัศมีบนเมืองสวรรค์ คนเหล่านั้นที่ทรงเลือกสรรในเมืองสวรรค์จะมีราศีครั้นตัวชื่อเบื้องบนชื่อข้าก็อยู่ที่นั่นครั้นเรียกชื่อ ครั้นเรียกชื่อ ที่เมืองเกษมสุขครั้นเรียกชื่อ ที่เมืองเกษมสุขครั้นเรียกชื่อ ที่เมืองเกษมสุข ครั้นเรียกชื่อเบื้องบนชื่อข้าก็อยู่ที่นั่น ให้เร่งทำการของพระเยซูตั้งแต่เวลาเช้าจนค่ำและกล่าวถึงความรักพระองค์จนสิ้นชีวัน เมื่อเสร็จงานของพระคริสต์ในโลกนี้ทั้งสิ้นที่เราควรทำครั้นตัวชื่อเบื้องบนชื่อข้าก็อยู่ที่นั่นครั้นเรียกชื่อ ครั้นเรียกชื่อ ที่เมืองเกษมสุขครั้นเรียกชื่อ ที่เมืองเกษมสุขครั้นเรียกชื่อ ที่เมืองเกษมสุข ครั้นเรียกชื่อเบื้องบนชื่อข้าก็อยู่ที่นั่นครั้นเรียกชื่ออีกรอบหนึ่ง ครั้นเรียกชื่อ ที่เมืองเกษมสุขครั้นเรียกชื่อ ที่เมืองเกษมสุขครั้นเรียกชื่อ ที่เมืองเกษมสุข ครั้นเรียกชื่อเบื้องบนชื่อข้าก็อยู่ที่นั่น ครั้นเรียกชื่อ ที่เมืองเกษมสุขครั้นเรียกชื่อ ที่เมืองเกษมสุขครั้นเรียกชื่อ ที่เมืองเกษมสุข ครั้นเรียกชื่อเบื้องบนชื่อข้าก็อยู่ที่นั่น ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า